สวัสดีครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นกล้วยไม้ที่ เตรียมจัดส่งให้กับท่านลูกค้าที่มาสั่งซื้อนะครับ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเหลืองจันทร์ผสมครั่งสั้นครับ
นี่ก็คือลักษณะของดอกเหลืองจันทร์ผสมกับครั่งสั้นครับ ก็สีสันออกมาสวยงามกอขนาดนี้ครับ 150 บาท สีก็ออกไปทาง ชมพูจากครั่งสั้นแล้วก็ออกเหลืองๆจากเหลืองจันทร์ครับ ก็เป็นกล้วยไม้สกุลหวายครับผสมกันได้ครับ
อันนี้เป็นแววระวีโก อันนี้เป็น ช้าง แทงช่อทุกต้น นี่ครับไซส์ขนาดนี้150 บาท มันมีข้างละประมาณ1 2 3 4 5 ใบ นะ ก็ สวัสดีครับอันนี้ก็ ร้านขายกล้วยไม้ 0818657957 ก็อยู่ถนนเนี่ยครับถนนเลียบทะเล Chonburi อยู่ตรงข้ามกับศาลเจ้า ตลาดนินจาเก่า ทีเนี้ยถนนเนี่ยเขาก็ปรับปรุงใหม่เขาก็เปลี่ยนต้นไม้ใหม่แต่ปรากฏว่าบริเวณศาลเจ้าเนี่ยเขาไม่กล้าเปลี่ยน ศาลเจ้านี้เรียกว่าศาลเจ้าพ่อชีปะขาว นะเขาคงมีความศักดิ์สิทธิ์แหละ ถ้างวดนี้ผมถูกรางวัลที่หนึ่ง <laughs> จะมาบำรุงซ่อมแซมศาลใหม่ <laughs> เอาเป็นว่านะ เนี่ย เขาก็มาซ่อมถนนกันอยู่เนี่ยต้นไม้บริเวณศาลเจ้าเนี่ย ศาลพ่อปู่ชีผ้าขาว ชีผ้าขาวเนี่ยต้นไม้เขาก็ไม่กล้าที่จะเปลี่ยนนะครับแต่เขาเปลี่ยนต้นอื่นหมดอ่ะ นี่ร้านขายกล้วยไม้อยู่ตรงข้ามกับร้านทำฟันไม่ใช่อยู่ตรงข้ามอยู่ติดกับร้านทำฟันท่านผู้ชมวันนี้วันที่14 ธันวาคมนะครับท่านผู้ชมอากาศที่ Chonburi เนี่ยหนาวแล้วก็ได้เช็คอยู่ตามต่างจังหวัดต่างๆเนี่ยก็นนทบุรีก็เหลือ18 องศาช่วงเช้า ที่เขาย้อยก็18 องศาที่ Chonburi 19 องศา นี่ ครับ มีเอื้องสงเอื้องสายเยอะเลย นะเหลืองจันทร์ นี่เหลืองจันทร์เตรียมทิ้งใบออกดอก อันนี้ สายไหมไกลลิศ ครับอันนี้เหลืองจันทร์ ไม่ใช่อันนี้ช้างชมพู ด้านหลังร้านนี่ก็มีช้างเยอะเลย นะหน้านี้หน้าช้าง อันนี้ช้างอะไรเนี่ยผูกเชือกสีเหลืองเนี่ย ช้างอะไร อันนี้ช้างแดงนะต้นนี้มี2ต้นอ่ะ โอ้150 บาทโคตรคุ้มเลย เนี่ย แทงช่อทุกต้น ช้างแดง เดี๋ยว ครับ อันนี้ครั่งสายสั้นหรือครั่งสั้นนะเตรียมออกดอกแล้ว โอ้อันนี้สายไหมไกลลิบนะที่ใบเหี่ยวแล้วเริ่มที่จะออกดอก อ่ะ นี่โอโน่ โอโน่ แล้วก็ อันนี้เอื้องคำ ส่วนอันนี้เอื้องพึ่งครับเอื้องคำเอื้องพึ่งนี่จะออกดอกประมาณเมษานะ แล้วนี่ อันนี้ช้างกระบานแล้ว ช้างกระ ส่วนอันนี้เป็นช้างกระบลูบลูก็คือ สีน้ำเงินแต่มันไม่ออกน้ำเงินมันออกชมพูอ่อน ก็กระหอมมากส่วนอันนี้ ช้างการ์ตูนครับบานแล้วนะ เอาเป็นว่าครับท่านผู้ชมถ้าสนใจก็วันนี้ <laughs> ก็ add ไลน์โทรศัพท์เข้ามานะมีการจัดส่งให้นะครับนี่ผมมี ส่งให้โดย ไปรษณีย์ไทยบ้างหรือโดยบริษัทแฟลตบ้างเก็บเงินปลายทางก็มีนะครับ กอหนึ่งก็เนี่ย150 บาท นะ พามาดู อันนี้อย่านึกว่ามันตายนะครับเนี่ย มันทิ้งใบ นี่โอโน่อันนี้โอโน่อะไรอะไร
อ๋อน้องสายหลวง
อ๋อโอโน่ผสมสายหลวงนะอ๋อ นี่อันนี้สายก้างสั้นต้องไปเอามาจากฟาร์ม อันนี้ช้างอยู่ในตะกร้าไม้สักนี่เอาไว้แถมให้ลูกค้า เพราะเราไม่รู้ว่ามันสีอะไรอะมันลุ้นสีแต่ว่ามันแทงดอกไปแล้วมันเริ่มรู้เลยอย่างเงี้ยช้างแดงเนี่ยช้างแดง ช้างเยอะครับ